ไฮไฮเพื่อนทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นงานแก้นะ บอกเลยงานแก้ เราดูงานแก้กันนะ ไปนะเกิดบ้านเล็กนะ เกิดบ้านเล็กสองคนเนี่ยคือ hunter เนี่ยเกิดไม่ซากหนึ่งก็หน้าโรงพยาบาลนะ ผมก็คิดว่าน่าจะเกิดซากหนึ่งแหละผมก็เลยเดินมาฝั่งนี้นะ อ่ะแล้วเพื่อนโดนเจอนะ อยู่พระแม่ข้างๆกันเลย แล้วไม่พับไม้นะเรียบร้อยครับหนึ่งแผล เชเดอร์ก็วิ่งนะกะจะเข้าโรงพยาบาลนะ ลูกงูไหลมาแล้วนะ เรียบร้อยนะ ล้มอย่างไวผมบอกเลย เครื่องยังได้แค่นี้อยู่เลยนะครึ่งเครื่องสองแล้วเครื่องผมเพิ่งเริ่มนิดนึงนะ เดี๋ยวเฟสนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าเองนะ น้ำหอมเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวค่อยช่วยตอนเต็มหลอดหรือว่าผมว่าเดี๋ยวผมดึงออกดีกว่านะ ลองพยายามดูนะ hunter เนี่ยเหมือนจะเสกดักมาตรงเครื่องผมนะ แกจะมาดักตีนะ เพื่อจะเอาสองแผลนะ เราก็ดูกันนะ แกมาทางไหนโอเคกะจะรอพับนะ ไม่โดนนะ ไม่เป็นไรนะ เฟสยังอีกเยอะนะครับ ไม่ต้องรีบ ไปมาเติมนะ ลูดฟรีไปค่อนข้างสวย จ่ายแต่ยากผิดนะ ผิดจังหวะ คือต้องโดนกัดไปก่อนนะ แล้วค่อยจ่าย จ่ายตอนสิบห้า สิบ แล้วก็ห้านะ โอเค ต้องโดน โดนกลับไปกลับมานะ ยื้อเวลาไปก่อนนะ อันนี้ผมก็รอทำจังหวะให้นะ โอเค แลกตัวไป ให้แกในจ่ายออกนะ เชลเดอร์ จ่ายมาอ่านหน้าต่างเดิมนะ โดดมาปุ๊บ ติด slow นะ แล้วโล่งจัดผมบอกเลย เรียบร้อยนะ ไปในโยงค่านะ โอเค เครื่องน้ำหอมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาต่อเครื่อง เครื่องเก่าของเชียร์ลีดเดอร์นะ ผมก็กลับมาเก็บเครื่องเดิมนะครับตอนนี้ ไปก็ดักรออยู่นะ เผื่อแบบแกลากวีนะ แล้วดูทรงแล้วน่าจะลากนะ ก็เลยยังไม่มานะ ยังไม่ออกจากบ้านเล็กเลยพวกนี้ดีกว่า รอตีทำจังหวะนะ โอเค หนึ่งที สองทีนะ hitbox ออกนะ ค่อนข้างไกลเลย เหลือหนึ่งทีนะสำหรับฟาด หมดแล้วนะ ต้องบล็อกให้ได้ บล็อกไม่ได้นะ ต้องออกก่อนนะ เพราะว่ารี cooldown ไม่ทันนะ คราวนี้ต้องขายแล้วนะ เพราะว่าโดนวีนะครับ ไม่มีใครมีไทยเลยนะ เล่นตายยากกันสี่คนนะ ใช่ใช่ใช่เกมนี้เล่นตายยากสี่คนจำไม่ได้ โทษทีครับผม อันนี้ผมก็เห็นแล้วว่าเพื่อนเนี่ยขายนะ ผมก็เลยว่าจะไปกดสักหน่อยนะ ก็คือไปแคมป์นะ เผื่อแกเดินไปกดเพื่อนนะ กันไว้ก่อน ให้คนอื่นเนี่ยถอดรหัสกันไปให้เสร็จก่อนนะ อันนี้ hunter เห็นผมนะ แต่ว่าแก แกไม่มาไล่นะ แกเฝ้า เพราะตัวแม่งูเนี่ยอยู่ตรงผมเลยนะ โอเค อันนี้ก็แจ้งเพื่อนด้วยนะ ฮันเปลี่ยนนะครับ แกก็เสกดักมาหาผมเลยนะ ไม่ต้องรีบนะ ตอนนี้ก็แก้คำสาปไปก่อนนะครับ ผมแจ้งแล้ว hunter อยู่นี่ แต่จริงๆอ่ะ hunter น่ะไปแล้วนะ ตัวแม่งูเนี่ยไปแล้ว มาหาไปนะ มาพังเครื่องนี้นะครับ อันนี้ผมก็มาแก้กันก่อนนะ ไปก็รู้นะ วิ่งออกมา แจ้งแล้ว hunter อยู่นี่นะครับ อยู่แถวหน้าโดมตรงประตู จังหวะนี้คือเพื่อนเนี่ยมองไม่เห็นนะ จ่ายตายยากผิดจังหวะนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียตายยากฟรีนะ ออกจากจุดจุกนะครับ ตีไม่ทันนะ hitbox ออกไกลมาก ไม่เป็นไรนะ ผมมาเปิดเครื่องเพิ่มนะครับ กัน แต่ถึงจะบอกว่ากันเนี่ยคือมันใกล้กันมากเลยนะ สามเครื่องตรงเนี้ย แม่งูยืนค้ำตรงกลางเป็น center นี่คือเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ต้องแก้นะ อันนี้ตอนแรกผมกะจะช่วยนะ แต่ว่าน้ำหอมบอกเดี๋ยวช่วยเองนะ ผมก็โอเคถอดรหัสไปนะ แม่งูเสกมานะ ต้องออกก่อนนะครับ ออกไปถอนคำสาปก่อนนะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของการถอนคำสาปไวนะ ไม่ค้างไว้เก้าเก้าก็จะโดนเสกเพิ่มเรื่อยๆนะ เฟสยังมีนะ ต้องหลอกล่อไปก่อน โอเค เพื่อนต้องใช้สมาธินะ แกก็เลยไม่กดน้ำหอมหลอกนะครับ สังเกตมือ hunter เอาอันนี้ โดนพังเครื่องอีกแล้วนะ ผมก็ถอนเสร็จเลยนะ อันนี้เพราะตะเกียเนี่ยผมเห็นเหมือนเพื่อนน้ำหอมเนี่ยจะเดินมาฝั่งนี้นะเลยกะว่าเดี๋ยวฮิวแกก่อนนะ แต่สรุปแกเนี่ยจะกลับไปเครื่องของไอ้นี่นะ นักโบราณวัตถุ ผมก็โอเคไม่เป็นไรนะ ขอรหัสไปก่อนนะ จริงๆอะต้องเติมแล้วนะ ไม่ควรเล่นแบบนี้นะครับ ต้องจุกโดนนะ ล้ม ตีดักไม้ ตีใต้ไม้เลย ไปเดินมานะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ล้มสองนะ เกมนี้ มากลายเป็นคีย์แมนอีกแล้วนะ ต้องเข้านะ แล้วก็ห้ามล้ม อันนี้ผมต้องรีบเข้าไวเลยนะ เพราะว่าเพื่อนล้มใกล้กันนะครับ ถ้าเกิดว่าล้มใกล้กันเนี่ยโอกาสโดนอุ้มตีเนี่ยค่อนข้างสูงเลยต้องรีบมานะครับ ผมวิ่งมาแล้ว แต่ว่าแม่งูจะเสกพอดีผมก็เลยลูดฟรีเลยนะ เพราะว่าจังหวะเสกเนี่ยมันจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ หนึ่งวินาทีนะ โดยประมาณนะ อันนี้ไปเดี๋ยวไปทำจังหวะให้นะ กลายเป็นตี cancel ไปไม่เป็นไรนะ ต้องออกก่อนนะ จังหวะนี้ผมก็ไล่เพื่อนไปถอดรหัสต่อนะ เพราะว่าเครื่องนั้นเนี่ยไม่เหลือเปอร์เซ็นต์เลยนะ เครื่องนี้โดนโซนนะครับ ตอนนี้ขาดอยู่หนึ่งเครื่องร้อยนะ ผมต้องดึงสองเฟสแล้วก็พาเล่นนะ เฟสเริ่มปิ่มแล้วต้องเข้าแล้ว item มีแล้วนะเมื่อกี้ดูดมาหนึ่งร้อยแล้ว อันนี้ผมพลาดนะ กดไม่ติดเฉยเลย อันนี้ผมไม่ได้จะบังเพื่อนนะแต่จะจะมากดไอ้นี่ให้นะกดสับตัวเพื่อนต้องกดกลับนะผมก็สับตัวให้นะ มีสปรินต์อยู่ไม่เป็นไรนะไม่โดน โอเคเครื่องพุ่งได้ประมาณยี่สิบนะ กดโดดช้าไปหน่อยนะเทอร์เลอร์ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมก็ถอดรหัสล่อนะ โดยการหลอกว่าสิ้นหวังแล้วนะก็คือเครื่องนี้เดี๋ยวจะเป็นเครื่องสุดท้ายนะแต่จริงๆเครื่องจริงเนี่ยอยู่นี่นะ ก็ถอดรหัสเล่นไปก่อนนะล่อ ให้แกไม่เดินไปเครื่องนู้นนะ แกก็ฟังเครื่องนี้นะคิดว่าเนี่ยเกมนี้ได้แน่นะสี่คน ไม่ต้องรีบนะ รอเครื่องก่อนนะครับเฟสยังเหลืออีกบานเลย เขาไม่มีบิงนะเพราะงั้นไม่ต้องรีบนะครับ ตายยากมี item มีนะต้องเริ่มเข้าแล้วนะเพราะว่าเครื่องใกล้แล้ว ต้องจ่ายนะจังหวะนี้ กดไม่โดนนะหลอกตีไปหนึ่งทีครับอันนี้เพื่อนติดเครื่องผิดจังหวะนะอาจจะตกใจนะไม่เป็นไรนะ โอเคอันนี้ผมก็ต้องเข้า ลงโรงพยาบาลนะ ผมต้องเข้าโรงพยาบาลมาถอนคำสาปก่อน อันนี้น้ำหอมน่าจะตกใจนะแกก็เลยไม่กดน้ำหอมยืดยาวมานะ เรียบร้อยนะโดนตีดักไม้อีกแล้วนะ hitbox ออกค่อนข้างไกลเลย ยังไม่มีใครเข้าประตูนะเพราะว่าตอนนี้ต้องถอนคำสาปมันก่อนนะครับ พูดง่ายๆคือตอนนี้ต้องกรุ๊ปนะ ต้อง regroup แบบไม่ใช่ฮิวนะครับแต่เป็น regroup แบบวางแผนนะเล่นสาย stealth แล้วนะตอนนี้ ผมเห็นแล้วบอกให้ขึ้นมานะ ตอนนี้ผมถอนไว้เก้าเก้าแล้วนะไม่ต้องรีบนะครับ ตัวลูกผมเนี่ยอยู่หน้าประตูนะ hunter ยืนแคมป์อยู่นู่นนะไม่ยืนแคมป์เลยยืนตั้งเลยอะ ยืนตั้งรับอะอยู่ประตูนู่นนะบ้านเล็กอะ ตัวลูกงูเนี่ยอยู่ประตูหน้าโดมนะ จริงๆตอนนี้ hunter เห็นผมแล้วนะว่าผมเนี่ยอยู่นะอยู่บนอ่าสองชั้น นะครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ย หลบเงียบกริบเลยนะก็คือ hunter เนี่ยไม่เจอนะครับ อันนี้ผมรู้แล้วว่าตัวหลักเนี่ยเริ่มมาหาผมแล้วนะเพราะว่าใจมันเต้นนะผมก็เลยต้องเดินออกนะ โอเคเพื่อนก็รู้แล้วว่าตรงนี้ต้องถอยทัพก่อนนะ ต้องถอนกำลังนะครับ เพื่อ move position ไปทางบ้านเล็กกันนะ แต่คือเดินมาบ้านเล็กปุ๊บมันขึ้นนะผมก็รู้แล้ว แม่งูมาทางนี้นะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้แจ้งเพื่อนนะผมรอดูอยู่โอเคต้องโดดเข้าไปแล้วก็ถอนเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวตัวตัวอ่าตัวงูของเราครับลูกงูมันจะพังไม้ฟรีนะ โอเคนี่ผมเห็นแล้วว่า โอเคตัวหลักอยู่ทางไม้นะนะตัวเราอยู่ฝั่งนี้เพื่อนต้องมาเปิดประตูหน้าโดมนะ ผมก็ต้องไปเล่นนะครับตาแดงใกล้หมดแล้วนะ item มีตายยากมีนะครับ โอเคพับดักไว้เลยนะ ไม่มี skill ไล่นะครับ ตาแดงหมด hunter กดยอมนะครับ คือที่เขากดยอมเนี่ยอาจจะเพราะว่าตาแดงหมดแล้วก็ไม่มี skill ไล่ด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับกาขึ้นหัวของเพื่อนนะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเปิดประตูเนี่ยรอแล้วนะครับ ก็คือรอรับผมเนาะ hunter ก็เลยกดยอมไปนะ อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ ถ้าไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมด้วยนะครับผม